มีเนื้อชีสออกมาเยิ้มๆแบบนี้นะครับ ยืด อืม หอม แล้วก็เนื้อหมูนุ่ม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลาวาชาแนล
อืม
วันนี้ครูเอ๋ทำอะไรเอ่ย เดี๋ยวส่วนประกอบมีอะไรบ้างอันนี้ อันนี้คือชีสใช่ไหม
อันนี้คือชีส
ชีสฝอย
แล้วก็เป็นสันคอหม
แล้วก็สันคอหมู
ู เอ้ยสันนอกสันนอก
สันนอกอ่ะ นี่นี่อันนี้คือหั่นไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อันนี้เป็นสันนอกใช่
หั่นไว้แล้ว
ก็เอาสันนอกมาแล่แล้วก็
หั่นบางๆ แล้วก็เอาชีส
หั่นบางๆเอาชีส
ไว้เป็นไส้ใน เอาสัน่
ใช
หมูห่อ
ใช่
แล้วก็
สันสันคอหมูห่อคือเมนูเนี้ยมันเป็นเมนูของญี่ปุ่น
อือฮึ
เห็นญี่ปุ่นเขาทำแล้วมันก็เลยแบบว่า
อยากทำกินบ้างโอ้เราทำเยอะขนาดนี้กินหมดไหมเนี่ย
อยากทำกินบ้าง
กินกี่มื้อเนี่ย ฮะ
ก็
เคยเห็นทำเหลือทุกที
นี่หมู นี่หมูไม่นี่หมูไม่ถึงไม่ถึงโลนะ
เยอะ อันนี้หมูกี่ขีด
อันนี้หมูแค่ประมาณสามสามขีดมั้ง
หมูสามขีด
<laughs> แล้วเราก็พอห่อเป็นรูปแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เอาไปใส่คลุกไข่
โอ้โห ห่ออ่า คลุกไข่ แล้วก็
คลุกไข่
เอามา
ต้องต้องคลุกไข่ให้ไอ้นี่สักนิดนึง
อืม ให้ชุ่มๆหน่อย
ใช่ชุ่มๆหน่อยแล้วก็เอ่อลงเกล็ดขนมปัง
เกล็ดขนมปังมาคลุก
ใช่ คลุกด้วยเกล็ดขนมปัง
อ่า
แล้วเดี๋ยวก็คือ
เสร็จแล้วก็
เป็นหน้าตาแบบนี้
เป็นแบบนั้น
ใช่แล้วก็เตรียมรอทอด
จะกินหมดไหมน่ะ จะกินกี่มื้อเนี่ยฮะ ถาม
ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่ไม่รู้ว่าจะออกมาสวยไหม
พอแล้วมั้งเนี่ย
ฮะ
พอแล้วมั้ง พอแล้ว
เอาเอาพอแล้วก็ได้แล้วอันเนี้ยเออแต่
อันนี้เอาไว้ทอด เอาไว้ทำอะไรกินก็ได้
โอเคโอเคโอเค
นี่ถ้าแม่มาบอกจะทำหมดเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
<laughs> ทำเยอะแยะไปหมดเลย
อันนี้เราตั้งน้ำมันให้น้ำมันให้น้ำมันเยอะอยู่สักพอสมควรนะ
ให้มันท่วมใช่ไหม
ใช่ให้มันท่วมแล้วเราก็พอน้ำมันเริ่มร้อนดีเราก็ลงโอ
ใส่หมูลงไปโอ้ย น้ำมั้นร้อนไปไหมเนี่ย เดี๋ยวจะไหม้นะ
ไม่ไม่ไม่นะเพราะว่าเราต้องคอยดูเพราะว่าต้องใช้น้ำมันที่อันนี้เป็นหมูนะอย่าลืมนะว่ามันเป็นหมู
อ๋อ มันต้องสุกใช่ไหม
ใช่ ใช่มันต้องสุกหมูต้องสุกและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเราต้องใช้น้ำมันท่วมเพื่อที่เนี่ยเวลามันขึ้นมาท่วมท่วมหมูหรือท่วมอะไรแบบเนี้ย
ทอดสองรอบนะเนี่ย
มันจะได้แบบ
อ่ะ
อ่า
ห้า ครั้งละห้าอัน
ใช่แล้วเราก็คอย
ตักน้ำมันราด
ใช่ใช่
โอ้ เหลืองแล้วน่าจะไหม้
ใช่
<laughs> เหลืองเร็วจัง
ต้องคอยเพราะเหลืองน่าจะเหลืองแป้งด้วยอ่ะ
เหลืองไข่
เหลืองไข่เหลืองไข่เหลืองแป้ง วิธีทำหมูของเขานะ ในการแล่หมูเขาอะเขาจะใช้มีดที่คมมาก แล้วหมูเขาอะจะเป็นเนื้อเป็นแบบเป็นก้อนเท่าๆๆๆๆกันเลย
อืม
อืม
โอ้เหลืองน่ากินจ้ะ
ใช่ใช่
สุกแล้วมั้งน่ะมีชีสมีชีสทะลักเข้ามาแล้วเอาขึ้นแล้วมั้ง
ใช่ คือไม่มั่นใจอะกลัวว่ามันจะแดงตรงนี้แต่ว่ามันจะเป็นเนื้อหมูข้างในกลัวจะไม่สุกแต่ว่าคนญี่ปุ่นอ่ะเขาไม่ถึงกับใช้สุกดีนะ
สุกแล้ว อืม
เขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือน
มีเดียมแร
เออเออเอออะไรนะ
เป็นแบบมีเดียม
ใช่ใช่เนี่ยอย่างเงี้ย
อืมอันนี้ก็สุกแล้วแหละ
ใช่ไหมเออ
มากกว่านี้จะไหม้เดี๋ยวมันจะดำนะ
ใช่ใช่ อันนี้น่าจะ
อืม
ได้ใช่ไหม
โอเค
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมารอดูข้างในว่าผ่าออกมาแล้วข้างในจะเป็นยังไงนะน่าจะได้ไหมสองอันนี้
น่าจะได้แหละ
ได้ไหมโอเคโอ้ชีสทะลักเลย
ชีสทะลักแล้วมันร้อนนะ
ใช่เดี๋ยวเราทอดให้หมดก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเอ่อผลของข้างในจะเป็นยังไงโอเคไหม
โอเค
โอเคเนาะ
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้เมนูเด็ดมาแล้วนะครับเป็นหมูไส้ชีสเยิ้มๆนะครับก่อนอื่นเลยลองดูฉีกดูที่นี่เลยโอ้ข้างในเป็นไส้ชีสนะครับเยิ้มๆเลยหมูสุกกำลังดีมีเนื้อชีสออกมาเยิ้มๆแบบนี้นะครับยืดลองชิมแบบที่ยังไม่ต้องใส่ตัวซอสนะครับอืมหอมแล้วก็เนื้อหมูนุ่มอร่อยชีสนะครับเติมความอร่อยนะครับด้วยซอสมะเขือเทศนี่ลองชิมดูสิอืมเติมรสชาติเข้าไปนะครับอร่อยมากๆอร่อยมากๆถือว่าเป็นเมนูหนึ่งนะครับที่แนะนำเลยสามารถไปทำเองได้ที่บ้านนะครับวันนี้ครัวทำเองกินเองบายครูเอนะครับก็ทำออกมาได้นี่ดูดูดูก่อนครับนี่ยืดออกมาเห็นไหมเห็นไหมเนื้อชีสออกมายืดมากอร่อยเติมซอสเข้าไปนะครับเติมความอร่อยลงไป แล้วก็ เต็มเต็มคำนะครับ อืม อร่อย อร่อยมากเลย มาอร่อยมาก
<laughs> อร่อยจริงเหรอ
อร่อยจริง ไม่ได้แกล้งชม อร่อยมากเลย อืม ยิ่งใส่ซอสแล้วก็ยิ่งอร่อย หอม ปกติมันหอม แล้วก็ หอมชีส แล้วก็ ขนมเนื้อขนมปังแล้ว แล้วก็ตัวหมู
ถ้าเรามีผักสลัดด้วยอ่ะจะอร่อยไหม
ถ้ามีผักสลัดด้วยก็ยิ่งอร่อย
เนาะอร่อยเนาะ
ทานคู่กับข้าวก็ได้
เหรอ
อืม เดี๋ยวมื้อเย็นนี้เอาเป็นอันนี้เลย เพื่อนๆคนไหนสนใจทำกินเองหรือว่าอยากให้เราทำเมนูอื่นๆ ก็คอมเมนต์มาด้านใต้นี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องลาวาชาแนลของเราด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย